ชาอู่หลงพร้อมดื่มทีพลัส โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด เดินหน้าเสิร์ฟความสุขรับซัมเมอร์เมืองไทยแบบจัดเต็มในงาน Hug to Heal T Plus Pop Up Cafe ที่ชวนพรีเซนเตอร์หนุ่มตี๋ขวัญใจคนรุ่นใหม่ เจเจ กฤษณภูมิพิบูลสงคราม ร่วมเปิดคาเฟ่ฮีลใจในสไตล์โคซี่สุดอบอุ่น เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ทีพลัส ชาบาเล่อู่หลง กลิ่นบราวน์ชูการ์ ทีพลัส บาเล่อู่หลงที Brown Sugar Flavor อีกขั้นของการจับคู่กันของกลิ่นบราวน์ชูการ์ที่หลายคนชื่นชอบกับข้าวบาเล่คั่วจากญี่ปุ่น และกลิ่นอโรมาจากชาอู่หลง ที่ประสานรสชาติกันอย่างลงตัว เพื่อส่งมอบประสบการณ์ใหม่ของการดื่มชาอู่หลงพร้อมดื่มรูปแบบใหม่แก่ผู้บริโภค โดยภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรม สร้างสีสันและเล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดีแบบ Exclusive ก่อนปิดท้ายกิจกรรมด้วยโชว์พิเศษจาก เจเจ เล่นเอาแฟนๆ ฟินสนุกสนาน refresh ความสดชื่น และฮีลใจไปกับความหอมหวาน ที่จะเยียวยาทุกสิ่งได้แบบจัดเต็ม ณ Lido Connect เมื่อวันก่อน
Uh, we are opening this cafe uh, to communicate the great news that our newest product, T Plus Brown Barley Sugar, and uh, we are uh, with new communication with Kun J J and also our new mascot, uh, uh, Ground San. And uh, uh, this product, unique point is oolong tea, but other than that is we have brown sugar and also barley from Japan. And this activity uh, that we have is to try to get consumers to understand uh, the value of this pro- product is warm healing sensation through the activities we plan here at the cafe. Thank you.
ค่ะก็สำหรับวัตถุประสงค์นะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารนะคะ ว่าเราได้มีการเปิดตัวกับผลิตภัณฑ์รสชาติใหม่แล้วนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ T Plus นะคะ เป็นตัวข้าวบาเล่อูหลงนะคะ กลิ่น brown sugar นั่นเองค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษนะคะ ในเรื่องของการที่เป็นกลิ่นนะคะที่จะเป็นกลิ่นเฉพาะของตัว brown sugar นะคะ แล้วก็ตัวชาค่ะที่มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอูหลง แล้วก็รวมถึงเอ่อชาที่เอ่อเป็นลักษณะเฉพาะนะคะ ก็คือมีการผสมบาเล่เนาะที่มาจากญี่ปุ่นด้วย
กลุ่มเป้าหมายนะครับ
ค่ะ Okay, so they talk about the the target,
เป้าหมาย
the target customer.
Uh, target customers. Uh, consumers that uh, we target is uh, people who like flavor tea. So recently there's a um, increase in people who are drinking more tea, but uh, uh, who like a bit sweeter taste. So we would like to target those consumers, uh, flavor tea target consumers.
ค่ะก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ จะเป็นคนที่ชอบนะคะ ดื่มในเรื่องของรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงกลุ่มคนที่ชอบดื่มชาด้วยนะคะดังนั้นเขาก็จะเน้นในกลุ่มคนที่ดื่มชานะคะ แล้วก็ได้รสชาติที่ค่อนข้างที่จะหอมหวานแล้วก็เข้มข้นค่ะ แล้วก็รวมถึงได้ในเรื่องของความพิเศษเนาะตัวของตัว ingredient ด้วยค่ะ
อ่าแล้วช่องทางการจำหน่าย
Okay, so about the distribution channel.
Okay, so uh, until uh, mid of June, it will be seven eleven exclusive. And after uh, mid of June, it will be available nationwide in supermarkets and uh, many respected retailers.
ค่ะก็สำหรับช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะก็เอ่อก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะจำหน่ายเฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะก็จะจำหน่ายเอ่อทั่วไปเลยก็คือมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ
พี่เจคะความรู้สึกได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นครอบครัวของ T Plus นะครับมาเป็นปีที่สองแล้วครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆในการที่จะได้ present อ่า product ใหม่นะครับผมนั่นก็คือตัว T Plus ชาบาเล่อูหลงกลิ่น brown sugar นี่ครับเพราะว่าผมได้ลองแล้วผมชอบมากๆแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองมากๆครับผม
อย่างอย่างรสชาติของ brown sugar ค่ะแตกต่างจากรสที่ผ่านมายังไงบ้าง
คือผมว่าสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยคือกลิ่นที่หอมของข้าวบาเล่ครับและความหวานของ brown sugar ซึ่งความหวานของ brown sugar เนี่ยถ้าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะแบบไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าจะทำให้อ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์แบบสุเพื่อสุขภาพในทางเลือกด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองเยอะๆครับผมรับรองว่าหวานแล้วก็หอมแน่นอน
อย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบหน้าร้อนเลยเนาะรสชาตินี้
ผมว่ามันเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากหรือว่าคือมันมันจะมีคำพูดที่ว่าแบบเวลาที่เราเจอวันที่มันอาจจะแย่ๆมาหรือว่าทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องการอะไรที่มัน heal ใจเราได้อะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตัวอ่าชาบาเล่อูหลงตัวนี้เนี่ยจะช่วย heal ใจคุณได้แน่นอนครับผม
ค่ะสุดท้ายฝากให้พี่เจเชิญชวนให้มาลองชิมชาอูหลง
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับชิมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับตัว T T Plus ชาบาเล่อูหลงกลิ่น brown sugar นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันทั้งหอมแล้วก็หวานมากๆ แล้วก็ตัว pop up แห่งนี้เช่นกันนะครับผม Hug to Heal อ่า Cafe นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะครับเป็นเวลา สาม วันนะครับจนถึงวันจันทร์นี้นะครับผมมากันเยอะนะครับ
อ่าให้ทางผู้บริหารฝากนะครับกิจกรรมดีๆ
Okay, could you please give like a few words to let them uh, visit here in this cafe?
Okay, uh, uh, introduction. Right? Okay, uh, so the T Plus um, uh, Hug to Heal Cafe is open until the eighth. So uh, please come join us to get this warm healing sensation that we're trying to bring through with our product and our communication. Thank you very much.
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ งานนี้เราจัดถึงวันที่ แปด นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาเยียวยานะคะ ทุกความรู้สึกด้วยความหอมหวานนะคะ จากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรากันได้ที่นี่เลยนะคะ ที่ Hug to Heal นะคะ T Plus อ่าเป็น Pop Up Cafe นั่นเองค่ะ